หลังจากที่เราออกกำลังกายแล้วเนี่ยเราควรจะทานอะไรดีนะคะ เก๋จะกินตัวนี้เลยนะคะ ก็คือเป็นตัวสารอาหารที่เก๋กินอยู่ตลอดเลยทั้งก่อนออกกำลังกายหลังออกกำลังกายนะคะ เก๋จะกินตัวนี้เพราะเรียกว่าเชคนะคะ เชคตัวนี้มันให้พลังงานที่ต่ำมากนะคะ สารอาหารที่ได้เนี่ยก็ครบเลยยกเว้นไม่มีอย่างเดียวคือไขมันนะคะ ตัวนี้ จะบอกว่าแก้วหนึ่งนะคะ แค่ เก้าสิบ แคลอรี่เท่านั้นนะคะ แต่ให้โปรตีนสูงถึง เก้า กรัมเลยนะคะเค้กนะคะ เก๋จะใส่ไป สอง ช้อนนะคะ ตัว พี วี พี ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะบอกว่า หนึ่ง ช้อนนะคะ ถ้าเราเติมลงไปนะคะ เราจะได้โปรตีนเพิ่มอีก ห้า กรัมเลยนะคะ ใส่ พี วี พี เสริมเข้าไปด้วย ใส่ไปอีก หนึ่ง ช้อนนะคะ อ่า หนึ่ง ช้อนนะ ปรึง และตัวนี้คือเก๋อยากใส่เพื่อให้มันได้กลิ่นกาแฟนะคะ เก๋ก็เลยจะใส่ตัวนี้ไปด้วยนะคะ เพราะว่ามีคนถามเก๋เยอะมากว่าแบบเมื่อไหร่จะเข้าเมื่อไหร่จะเข้านะคะ เก๋ก็อยากจะให้มันรีบเข้าเหมือนกันถ้าไม่ติดโควิดนะคะ สตรอเบอรี่ นี่ เก๋ก็จะไปใส่ใส่สตรอเบอรี่ด้วยนะคะ บอกเลยว่าดีงามมากนะคะ พอใส่สตรอเบอรี่ไปแล้วเนี่ย มันจะนัวแล้วมันจะอร่อยมันหอมด้วยนะคะ ใส่โปรไบโอติกก่อนนะคะ มันจะเป็นผงแบบสีขาวๆนะคะ หาเรื่องระบบขับถ่ายนะคะ เอาให้น้องกินได้น้องผสมน้ำน้องไม่รู้เลยนะคะว่าใส่ลงไปนะคะเพราะอยากจะหุ่นดีนะคะ มีสุขภาพดีนะคะ เก๋บอกเลยนี่ เก๋เนี่ยสุขภาพดีเพราะว่าเข้ามาโปรแกรมนี้เลยนะคะรู้เรื่องของการปรับโภชนาการนะคะ และเราก็เอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้ตลอดชีวิตเลยนะคะ แล้วก็มีการออกกำลังกายเพิ่มเติมด้วยนะคะ มันก็ทำให้เราหุ่นดีมากต่อไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเข้าเครื่องปั่นนะคะ